เชิญวัดบ้านโนนสว่างก่อนนะครับ ทายกไปรับเลย เพื่อเป็นปัจจัยในการพัฒนาบำรุงรักษาทางศาสนาต่อไปนะครับ เรียนเชิญทายก นั่นละ เอาให้เพิ่นบาดนี้ หวัดดีกัน ถือไว้ถ่ายภาพก่อน นั่นบ่มีช่องเก้าจ้อย มีแต่ช่องอานมา ให้มันเป็นระเบียบ เอาอันดับที่ต่อไปอีกก็สิเป็นของวัดป่าฮะเนาะ วัดป่าช้านะครับ เอาขอเรียนเชิญพ่อใหญ่ทายกไปอันดับ 2 บ่ยาก บ่ยาก ประสบการณ์มีหลาย ขอแต่ฟังผู้เดียวเว้าแล้วก็แล้วไป บ่ยากพอเม็ด นั่นละ จังซั่นละ อันดับต่อไปก็สิเป็นของวัดป่าดงบกอีก เรียนเชิญพ่อใหญ่ทายก โอ้ บ่แม่นพ่อทายกดอกรุ่นนี้นี่ อ้ายทายกไป หลังจากนี้ก็สิเป็นหยังอีก โรงเรียนบ่ อ๋อ เอา ต่อไปก็เป็นทายกทั้งวัดป่าบ้านสังเม็กนะครับ หลวงปู่ทองดี เอา ทายกไป เรียนเชิญไปอีก ใส่ทายกวัดป่าบ้านสังเม็ก ผู้นั้นตัวนี้สิไปอยู่พุ่น <laughs> โอ้ย เข้าท่าแหละเด้อ นิมนต์ อีกบาดนี้ต่อไปนี้ก็สิเป็นของโรงเรียนโนนสว่าง ท่านคณะครูตัวแทนภารโรงมา เรียนเชิญภารโรงโนนสว่าง รับไปเฮาก็ไปใช้ประโยชน์นะครับ อยู่ในโรงเรียนหรือทางวัด แล้วแต่อัธยาศัยของพี่น้องนะครับ ที่มอบให้ไปแล้วโดยความเต็มใจ โดยความบริสุทธิ์ในงานครั้งนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เจ้าหน้าที่ตัวแทนประกันภัยนะครับ คุณแม่พรศรี แม่นบ่ มอบสินไหม มอบสินไหมมรณกัน เอามาบ่ พุ่นคุณแม่อนุสิน มาอยู่ เรียนเชิญครับ ใจเย็นแน่ ถ้ารับอีกก่อน ที่เราบ่ทันได้เว้าอยู่ ยืนอยู่จนกว่าว่าสิเชิญเข้ามานั่ง โอ้ เพิ่นมอบทุนประกันนะครับ เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทนะครับ ให้กับคุณแม่ไพวรรณ ประดับวงศ์นะครับ เอารับ เอารับ เอาเชิญครับ รับ โอ้ ดีเนาะ บ่ได้ตายเปล่าตัวนี้ เอาเข้ากล้อง ครับ ขอบคุณมากนะครับ ต่อไปก็สิเป็นของ เอาเบิดแล้วเนาะ หลังจากนี้ไปก็สิมอบไมค์ให้กับ เรียนเชิญเข้ามานั่งบาดนี้ มาบาดนี้